พาไปดูการเปิดบริการย้อมผ้าสีดำฟรีให้กับประชาชนในวันแรกนะคะ ที่สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดสงขลาค่ะ ที่สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดสงขลาหรือว่ากศน.สงขลาได้เปิดให้บริการย้อมผ้าสีดำฟรีให้กับประชาชนในวันแรกเพื่อใช้สวมใส่ไว้ทุกข์ถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชหลังจากที่เสื้อผ้าสีดำขาดตลาดแล้วก็มีราคาแพงค่ะ โดยมีประชาชนนำเสื้อผ้าและกางเกงสีสันต่างๆมาย้อมเป็นสีดำเป็นจำนวนมากแม้จะต้องรอคิวนานแต่ก็ไม่ย่อท้อและนอกจากจะบริการย้อมผ้าสีดำแล้วทางกศน.สงขลายังได้มีการสอนเทคนิคและวิธีการย้อมผ้าให้กับประชาชนอีกด้วยค่ะเพื่อที่จะนำไปทำเองที่บ้านก็ได้รวมทั้งการทำลิปบิ้นดำสัญลักษณ์การไว้ทุกข์สำหรับประชาชนที่สนใจสามารถติดต่อรับบริการได้ที่กศน.จังหวัดสงขลาได้ทุกวันค่ะ โดยนางวัญญาทิพย์ดนตรีนะคะผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสงขลาเปิดเผยว่าวันนี้เปิดดำเนินการให้บริการประชาชนมาย้อมผ้าสีดำฟรีเป็นวันแรกค่ะก็มีประชาชนให้ความสนใจนำเสื้อผ้ามาย้อมเป็นสีดำเป็นจำนวนมากนะคะในขณะเดียวกันค่ะก็ได้เปิดสอนให้ผู้ที่สนใจเรียนหลักสูตรการย้อมผ้าแก้ปัญหาเสื้อดำขาดตลาดแล้วก็มีราคาแพงและหลักสูตรการทำลิปบิ้นดำสัญลักษณ์การไว้ทุกข์โดยประชาชนสามารถไปใช้บริการย้อมผ้าแล้วก็เรียนเทคนิควิธีการย้อมผ้าได้ที่บริเวณชั้นหนึ่งสำนักงานกศน.จังหวัดสงขลาค่ะ